กลับสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งแต๋ม Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดู ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเตะวันนี้เรามาเชียร์บอลมากับพี่บอยสองคนนะครับนี่ครับ พี่ชายแต้มครับ วันนี้ต้องได้3แต้มนะครับ อยู่กับพี่ชายสองคนนะครับนี่ ดูบรรยากาศนะครับ พร้อม <laughs> วันนี้เราต้องได้3แต้มนะครับ เรามาคอยดูกันนะครับ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์แฟนบอลกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คอยติดตามชมกันนะครับ ไปกันครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่บอลก็ใกล้จะเตะแล้วนะครับ คือพวกเรามาช้าเกินไป พวกเราสองคนเลยได้ยืนนะครับ ที่นั่ง ที่นั่งเต็มนะครับ แบบคนเยอะมากเลยนะครับ ดูนะครับบอลจะเริ่มแล้วนะครับ
ตรงนี้โอ้เรียบร้อยครับโอ้ นำมาแล้วครับเชียงใหม่ยูไนเต็ด แม่
1 hour later.
โอเคครับเพื่อนๆจบครึ่งแรกเราก็โดนนำไป 1-0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังว่าจะตามทันไหมนะครับ ผมว่าครึ่งนี้เราจะขึ้นนำให้ได้นะครับ 2-1 ให้ได้นะครับ
นั่งฟังทางจากฟังบุกตัว แมนซื้อบุกที่แรกอยู่ทางผมแล้ววันนี้มาทาง
ดูบรรยากาศกันครับ
มากดดันมัน มาครับเจ้าเปล่า ทำแต่มาเลย
มันดีทางสองมันดีทางสองคำบุก แมนครับเอาบังเลิก
โอเค
สิทธิพร มาตรงนี้ครับขอนแก่นยูไนเต็ดอาทิตย์เข้าสายแล้วยิงเรียบร้อยครับ อาทิตย์สุนทรพี่ครับตีเสมอเลยครับ ตามนี้ครับอาทิตย์สุนทรพี่ครับโอ้โหซัด เต็มข้อล่อเต็มแข้งแม่งเสียบมุมครับ บอลมาให้ไอ้บอสถ่ายอาทิตย์ไม่ทัน แล้วโอ้โหยิง ธนามองแล้วธนาไปเองครับโคโบเปิดเปลี่ยนแกนมาดาบิดคุยว่า ไม่ล้ำหน้าครับมาที่ดาบิดคอนราโดยิงโอ้ น้ำก่อน ขอนแก่นยูไนเต็ดครับออกนำอีกครั้งนึงครับจากเปาโลคอนราโดโอ้ยเหนื่อย โคโบ ดาบิดแทงมาไม่ล้ำหน้าครับคอนราโดไปแล้ว เปาโลคอนราโดเลือกแล้วยังไงคอนราโดแล้วคอนราโดตักมาแล้วยิงเรียบร้อยครับตามนั้นครับ สีละลูกครับ เปาโลคอนราโด โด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  โด
<laughs>
เปาโลคาราโด ยิงลูกสองของตัวเองครับในนัดนี้ฮะ มาดูภาพช้ากันครับเมื่อสักครู่ครับ เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป 4-1 ครับ
2,000 years later.
บอลจบเกมด้วยครับตอนนี้เขาชนะ4-1
เขาชนะ 4-1 นอนๆนะครับ 4-1
ครับแต่ผมบอกแล้วบอกดูบอกคว้างผมขอสองลูกก็ยิงผมสองลูกดี
เดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์ผู้สาวกันนะครับ ไปตามไปข้างล่างกันเลยครับ 4-1 นอนๆนะครับ
เอาไปเลยไปซีแล้วมัน
เอาไปเลยไปซีแล้วมัน น่าจะ แค่ทีมแหละ
เขาต้องก็ กันตามรักก็ต้องผมไปลงอีก
แมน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 
กระด้านรุดไปสองอำเภอได้ผาด ดูแล้วโอ้โดยแล้วโลกของยิ่งเขา ว่าเสาดีไหมนี่ปะว่าเสาเจอ
ไทยสามแต้มสามแต้ม
ไทย เจ๊ปลาผ่านตลาด
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลงไปสัมภาษณ์หน่อยนะเป็นไงมันเป็นไง
ดีมาก
เคยรักเคยรักไปในห้องที่ห้องเรียนดีวะ
ดีมากค่ะ
ไปได้บอกโคโดผมสองทีมนี่สองลูกไอ้บอลมัน
สองลูกค่ะ
เห็นว่า
จ้าจ้า
หลายหลายคนนี้เนาะ
ครับสุดจัดวะครับ
สุดยอดค่ะ
เสาเนี่ยมาเสาเนี่ย
มาค่ะมา
โอเคครับเสาหนาวมา
มาจ้า
ครับครับพอกันไม่เลย
ฝากติดตามช่องนะครับ ติ่งแต๋มนะครับพี่
ที่แต้ม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ไอ้นี้เราจะให้พี่บอยเป็นพิธีกรให้นะครับเนี่ยแบบสัมภาษณ์เพื่อนๆนะครับ ทุกคน สุดใจครับแฟนบอลวันนี้ขอนแก่นยูเล่นดีมากเลยนะครับ 4-1 นะครับเพื่อนๆสุดจัดครับ บอกเลย เราจะสัมภาษณ์ใครดีเดี๋ยวหาก่อน
ไปได้มันขายดีวะมันเนี่ยเมื่อก่อนขายดีวะ
ขายดีอยุจ้า
4-1เลยมันเนี่ย
4-1เนาะสุดยอดเนาะ
เดี๋ยวเสาร์หน้าว่ากัน
ใช่นั่นไง
ไปได้พี่
โอ้ยอยากอาย เอาแล้วแม่
มันเบาหรอก
มาเชียร์อะไรนะ ขอนแก่น
ใช่ลูก
ที่ได้เหยียบ ขอนแก่นยูไนเต็ดชนะไหมคะ ชนะ
ครับขอบคุณ เดี๋ยวเสาร์ว่ากัน ไอคีบนอกไอคีบนอก ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สัมภาษณ์ลูกเลยป่ะเนี่ย
ได้
บอดอก
A few moments later.
กองนาสมควรที่ถอดออกด้วยครับ
ไป
ไอเจซี่ครับเจซี่ครับ ไปปรับปรุงตัวหน่อย เพราะว่า เขาไม่ top form สักครั้ง
ครับ
ได้ยิ่งถอนสั่น
แม่นเนาะ
ซื้อมะม่วงด้วยครับ
ไอ้คนไทยเนาะ
ไอ้คนไทย เป็นเฮ็ดว่าอะไรกันได้เฮ็ดทอครับผม
ขอบคุณครับ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์กับแพ้เนี่ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงครับ มากมากเลยมาก
4-1สุดยอดไหมพี่
มาบ่อยไหมครับ
สุดยอดครับ
มารอบที่สองแล้วค่ะแต่เนี้ยมาบ่อย
เสาหน้า
มาวันที่ 7ใช่ไหมคะมา
โอเคครับพี่
บ้านไหน
อยู่เนี่ยอยู่ บ้านกอก
อ๋อบ้านกอก
ใช่ค่ะมอภาค
พี่ก็อยู่ตลาด
ครับพี่ขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยครับพี่ติ่งแต๋มนะครับผมขอบคุณครับ
นี่
ก็เป็น
เอาแน่นอนต้อง
ครับผมแต่รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะพี่เนาะแต่ว่าครึ่งหลังนี่รู้สึกว่าจะเกมดีเป็นพิเศษ
คนเกมของคนเขา
แม่ครับเก่งอยู่ครับพี่เพราะว่าแก้เกม
สุดยอด
การแก้เกมสุดยอดครับผมตัวยอมรับเลยว่าเพราะว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังมันคนละมวลเลย
แน่
ครับต้องถือว่าเก่งอยู่เลยครับ
4-1ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดครับผมสุดยอดครับ
ครับ
ครับผม
ครับพี่ขอบคุณครับ
ติดตามครับติดตามเลย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเนี่ยสภาพอะไร
สวัสดีครับภูมิใจครับ3 แต้มสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไอ้ ครึ่งแรกไม่ได้ครึ่งแรก
โอ้ครึ่งแรกเรา
ทีน่าเขาบอก
ทำดีกว่าเว้ย
เป็นไงเร็วเป็นไง
ยอมรับว่าเกมเขาดีกว่าครับแต่ว่าครึ่งหลังก็สกอร์ก็ถือว่าผิดคาดครับผิดคาดถือว่า
เพราะว่ารับหน้า
มาได้ เยอะจริงๆครับ
บอกได้เลยว่าผิดคาด
ผิดคาดแต่ว่าถือว่า จบสกอร์สุดยอดเยี่ยม
แก้เกมไม่ดีแก้เกมไม่ดีแก้เกมไม่ดีสุดยอดสุดยอด
4-1สุดยอดไหมครับพ่อ
ไม่เป็นไรเป็นรัฐบาลได้ดิ
โอ้ my god ว้าว
3 แต้ม
กินเต็มครับกินเต็มสบายกระเป๋า ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแม่มาละ3 แต้มดิแม่มาละ3 แต้มดิ
3 แต้มเลย
2,000 years later.
ขอสัมภาษณ์ ลงยูทูบมันต้องเขียน
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เป็นไงวันนี้มา
ขอนแก่นยูเล่นดีไหมครับ
ดีมาก
มานานไหม
นานค่ะตั้งแต่
ไม่รู้อยู่มาดูกี่นัดแล้ว
มาเชียร์กี่นัดแล้ว
กี่นัดแล้ว
หลายนัดแล้วค่ะไม่ได้นับ
บ้าน
อยู่กระนวนค่ะ
เอารถมา
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มาสองคนเหรอ
ใช่ค่ะ
กี่นัด
มาทุกแบบค่ะ
เป็นได้ครับคนไหนครับ
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมโจ้แจ๋วโอ้โห
โอ้โห โจ๋แจ๋ว ผมมีสาวเลย
โจ้แจ๋วมีผู้สาวแล้วดิ
ผู้สาวเลย ใช่ครับรถอยู่เรื่องรถคันไหนมา มอเตอร์ไซค์มา ขับรถดีเด้อ
ครับฝากติดตามช่องด้วย ติ่งแต้มติ่งแต้ม
แต้ม
เอาพี่ให้ซื้อโรตีมาครับ
กินข้าว
ครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ไปเท่าหน้า
ค่ะ
เสาร์ถึงที่เกียรติ
มาค่ะ
ได้อยู่ฝั่งไหน
นั่งอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ครับ
พี่มาสัมภาษณ์ใหม่
ครับ
ครับ
ไปเจอกันขอบคุณครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะครับ นัดนี้ขอนแก่นยูชนะ 4-1 นะครับเพื่อนๆโอ้ยสุดจัดนะครับบอกเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับติ่งแต๋มนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเสาร์หน้านะครับขอบคุณครับ ชนะเชียงรายนะครับ 4-1 ครับเชียงใหม่นะครับ
แกไม่ได้เชียงใหม่เลย
4-1 นะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดเลยนะครับ
I'm gonna get.